เป็นผู้นำให้กับพวกเราในวันนี้นะคะ ต้องกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยค่ะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงยิ่งค่ะ
อืม จะถึงเวลาเคารพธงชาตินะครับ เวลา สิบแปดนาฬิกา นี่ครับรูปปั้นรูปหล่อของพระนางศรีสะเกษนะครับ
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ประเทศไทยรวมด้วยเชื้อชาติไทย เป็นประชารัฐ ไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยใจดวงไทยรักสามัคคี ไทยนิรักสงบ แต่ถึงรบไม่กล้า เอกราชจะไม่ให้ใครคงที สยาม อย่าเป็นไทย
ค่ะขอบคุณทุกท่านมาณโอกาสนี้ค่ะ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะคะ เราจะได้ส่งสัญญาณนะคะ ให้นางรำได้จัดระเบียบแถวนะคะ เพื่อเข้าสู่พิธีรำถวายพลังแห่งศรัทธาถวายแด่พระนางศรีสะเกษค่ะ ยังคงเป็นแปดแถวเช่นเดียวกับที่เมื่อวานได้ซักซ้อมไว้นะคะ
อันนี้ก็ผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็ นั่งเป็นประธานอยู่ตรงนี้นะครับ